สามเหลี่ยมรูปหนึ่งผลบวกของความยาวของฐานกับสูงเท่ากับ 13 เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมมีพื้นที่ 18 ตารางเซนติเมตร จงหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม โจทย์บอกว่าผลบวกของฐานกับสูงเท่ากับ 13 เซน ถ้าเราให้ความสูงเท่ากับ h เซนติเมตร ดังนั้นฐานก็จะมีความยาวเท่ากับ 13 ลบ h เซนติเมตร และจากสูตรหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม มีสูตรอยู่ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง โจทย์ให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้มาเท่ากับ 18 ตารางเซนติเมตร เราแทนค่าลงไป และแทนฐานด้วย 13 ลบ h แทนความสูงด้วย h ดังนั้นเราย้าย 2 ไปคูณกับ 18 เท่ากับ 36 แล้วนำ h คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ ย้าย h กำลังสองกับ 13h มาไว้ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ หลังจากนั้นให้แยกตัวประกอบ ลบบวกเราจะแยกได้เป็นลบลบ คูณกันได้ 36 บวกกันได้ 13 ดังนั้น h จะมีค่าเท่ากับ 4 และ 9 เพราะฉะนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเท่ากับ 4 หรือ 9 เซนติเมตร ถ้าความสูง 4 ฐานจะยาว 9 ถ้าความสูง 9 ฐานจะยาว 4